ครับ สวัสดีครับ FC ตี้เคารพฮักทุกท่านครับ วันนี้ลุงขี้เมาพรรคขี้เหล้าสามัคคี <laughs> ขี้เหล้าดีครับ วันนี้เข้าวัดครับ ไปร่วมงานบุญงานเปลี่ยนผ้าครูบาเจ้าอภิชัยขาวปี๋ วันตี้ 3 มีนาคม 2565 วันนี้ประมวลภาพประมวลเหตุการณ์นะครับ ในงานเปลี่ยนผ้าครองสรีระครูบาเจ้าอภิชัยขาวปี๋ วันตี้ 3 มีนาคมตี้ผ่านมา ณ วัดพระพุทธบาทผาหนาม ตำบลป่าไผ่ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูนนะครับ ประมวลภาพตี้ผ่านมา ดูบรรยากาศต่างๆ ทั้งขบวนแห่ครัวตาน แล้วก็ขบวนแห่ครูบาเจ้านะครับ ติดตามชมกั๋นไปเน่อ ตั้งแต่ต้นจ๋นจบ รวมบรรยากาศต่างๆ ไว้ในนี้นะครับ อันนี้ยามเจ๊าเฮาก็มีกาแฟครับ โฮงทาน เปิ้นมาเป๋นประจ๋ำทุกปี๋ กาแฟ ขนมปัง โอวัลตินนะครับ ตื่นเจ๊ามาใผตี้ง่วงๆ นะครับ ใค่หลับใค่นอน อดหลับอดนอนมาหลายคืน อ่ะ ไปเติมพลังกิ๋นกาแฟโอวัลตินกั๋น ซึ่งเปิ้นมาเป๋นประจ๋ำทุกปี๋ แล้วก็ตังในโฮง จุดนี้นะครับ ก็จะมีโฮงทานนะครับ เน้นไปตังอาหารเจเป๋นหลักนะครับ หลายๆ เจ้าตี้เปิ้นเอาโฮงทานมาร่วม อันนี้คือในบริเวณโดมโฮงทาน แล้วก็โฮงทานตางด้านนอกก็มีแหมหลายเจ้าอยู่ตี้เปิ้นเอามาวางเป๋นซุ้มๆ นะครับ ตี้ตางวัดจัดหื้อนะฮะ เพราะว่าสถานตี้เฮากว้างขวางนะครับ ไปตางใดก็มีของกิ๋น น้ำนะครับ น้ำเย็น น้ำส้ม น้ำหวาน ชา กาแฟ โอวัลติน มีครบ อาหารก๋านกิ๋นทุกอย่าง ใผจะกิ๋นอะหยังนะครับ โฮงทานเจ้าภาพเปิ้นมาหลายมานักนะครับ เสียดายตี้บ่ได้ไปถ่ายบรรยากาศโฮงตานตางนอกแหมหลายเจ้าเนาะ บ่ได้ไปถ่ายนะครับ นักศีลนักบุญเริ่มมากั๋นละนะครับ อันนี้เฮามีรถบริการฮับส่งปี้น้องตี้จะขึ้นไปกราบไปไหว้ไปสาองค์พระธาตุบนดอยนะฮะ คนเฒ่าคนแก่เตียวขึ้นบันไดนะครับ ขึ้นขั้นไดก็ปวดแข้งปวดขาเนาะ เฮาก็มีรถบริการฮับส่งไปถึงองค์พระธาตุจั๊นบนได้เลยนะครับ ปี้น้องคณะศรัทธาหลายตี้หลายตาง เจียงฮาย พะเยา เมืองแป้ เมืองน่าน ลำปูน ลำปาง เจียงใหม่ เฮากรุงเทพฯ กรุงไทยมากั๋นหมดนะครับ ตางปากประตู๋วัดเฮาก็มีคณะแห่ลูกแม่ต๋าจ๊างนะครับ บรรเลงเพลงแห่ต้อนฮับปี้น้องนะครับ นำทีมโดยไอ้ดงดีบ้านฟ้อนจ้างซอ อ๋อ นำคณะแห่นะครับ มาแห่กั๋นในครั้งนี้ ต้อนรับปี้น้องคณะศรัทธาอยู่ตี้หน้าประตู๋วัดนะครับ สำหรับตรงนี้จะเป๋นด้านหน้า บริเวณลานด้านหน้านะครับ ลานจอดรถนะครับ เฮามาจอดรถ เฮาก็จะมาปะอนุสาวรีย์ครูบาต้านเจ้าอภิชัยขาวปี๋ สูงตระหง่านตั้งอยู่ตรงนี้ หื้อปี้น้องคณะศรัทธาได้มากราบมาไหว้มาสากั๋นนะครับ ซึ่งวันธรรมดาถ้าเปิ้นบ่มีงาน เฮาก็มากั๋นได้นะครับ มาไหว้มาสา เพราะว่าสรีระร่างครูบาเจ้าประดิษฐานอยู่ในโฮงแก้วนะครับ ร่างกายสังขารบ่เน่าบ่เปื่อย
ก็ที่พระวันจะสวยนี่เฮาอยู่กั๋นเว้นระยะห่าง
อันนี้คณะซอครับ แม่ครูทิพวรรณ จันทร์สวยนะครับ ป้อครูสิงห์คำ ชัยศรี
10 นิ้วขอบังคมไหว้พระพุทธพระสงฆ์องค์เจ้า พระพุทธพระธรรมพระสังฆเจ้า จักรวมกั๋นเข้าคือแก้วสามประก๋าน
สาธุ สาธุ สาธุเน่อ
น้อมมาไหว้ ไหว้พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ รัตนมงคล ขอบังคมมากราบน้อม ขอเป๋นบุปผามาลาดอกส้ม ขอปี้น้องได้มากิ๋นมา
พาพี่น้อง
ด้านนี้ก็จะเป๋นโฮงทานไอติมนะครับ ของอาจารย์ธนวัฒน์ คนเมือง เอามาเป๋นประจ๋ำทุกปี๋นะครับ เต็มลำรถใหญ่นะครับ ทั้งไอติม ทั้งต้นผ้าป่านะครับ อาจารย์ธนวัฒน์ คนเมือง พร้อมปี้น้องนะครับ ญาติมิตรสหาย โอ้ นะครับ นักศีลนักบุญตี้เปิ้นได้ร่วมขบวนมาตวยกั๋นหลายครับ มากั๋นเป๋นประจ๋ำทุกปี๋ อาจารย์ธนวัฒน์ คนเมือง ใจ๋บุญสุนตานนะครับ พร้อมด้วยมิตรฮักแฟนรายก๋านตี้เปิ้นติดต๋ามลำตวยกั๋นมาสายบุญนะครับ มาร่วมงานกั๋น ปี๋นี้ก็เช่นเดียวกั๋นครับ ได้นำต้นผ้าป่ามาพร้อมกับโฮงทานไอติมเต็มลำรถใหญ่นะครับ
เพื่อเฮาจะเอาไปขึ้น
มาตางนี้ก็จะเป๋นโซนมณฑปนะครับ ตี้ประดิษฐานสรีระร่างครูบาเจ้าอภิชัยขาวปี๋ ตี้อยู่ในโฮงแก้วนะครับ หื้อหมู่เฮาได้มาไหว้มาสามากราบได้เป๋นประจ๋ำนะครับ ทุกๆ วันทุกๆ ปี๋ได้เลยเน่อ ปี้น้องมาแอ่วกั๋นได้นะครับ มาไหว้มาสาเนาะ อันนี้ก็วันงานเนาะ เปิ้นก็มีพิธีก๋านหลายอย่าง ปี้น้องก็มาทำบุญใส่บาตร 108 นะครับ ตั้งจิตอธิษฐานกั๋นไปเนาะ หลายตี้หลายตาง ปี้น้องตางแม่สอดตวยเน่อนะครับ ปี้น้องตางแม่สอด ปี้น้องแม่ละมาด จังหวัดตากนะครับ นักศีลนักบุญหลายตี้หลายตาง โดยตี้บ่ได้เอ่ยจื้อเอ่ยสถานตี้ก็ต้องกราบสุมาอภัยตวย ปี้น้องชนเผ่า ปี้น้องปกาเกอะญอนะครับ หลายตี้หลายตาง ปี้น้องตางพระบาทห้วยต้มนี่นะครับ มากั๋นตึงวันตึงวัน ปี้น้องตางพระบาทห้วยต้มในเขตอำเภอลี้ของเฮา แล้วก็ปี้น้องจังหวัดละปูน แทบๆ ทุกพื้นที่เลยก็ว่าได้นะฮะ หลั่งไหลมากั๋น เจ้าหน้าที่ทำงานกั๋นอย่างเต็มตี้นะครับ เพราะว่างานเฮาเป๋นงานใหญ่นะครับ ถึงแม้ว่าโรคโควิดจะระบาด แต่หมู่เฮาก็มีมาตรก๋านใส่หน้ากากใส่แมสกั๋นตลอดเวลานะครับ ขอบคุณปี้น้องหลายๆ ตี้หลายๆ ตาง บ่ว่าจะเป๋นปี้น้องตางอำเภอจอมตองของเฮาตวยเน่อนะครับ อำเภอจอมตองก็มา ตางปี้น้องวัดห้วยม่วง ห้วยม่วงใหม่นะครับ นำโดยพระยาวิชัยก็มาเนาะ นะฮะ แล้วก็ปี้น้องตางพระบาทห้วยต้ม นี่ขบวน ก็เดี๋ยวเฮาจะมีขบวนนะครับ มีขบวนใหญ่แห่กั๋นมา เป๋นขบวนจากปี้น้องห้วยต้มนะครับ ปี้น้องในพื้นที่อำเภอลี้ของเฮานะฮะ รวมไปถึงปี้น้องตางจอมตอง อันนี้คือต้นผ้าป่าของอาจารย์ธนวัฒน์ คนเมืองนะครับ ญาติธรรมมากั๋นหลายตี้หลายตาง อันนี้ขอบคุณ FC เน่อนะฮะ อันนี้เปิ้นจ๋ำลุงขี้เมาได้ <laughs> ขอบคุณนักๆ ขอบคุณหลายๆ ตี้ตั๊กตายกั๋นนะครับ หลายๆ ท่านนะฮะ ตี้ไปปะกั๋นในงาน บางท่านก็เข้ามาตั๊ก อันนี้ลุงขี้เมาพระขี้เหล้าสามัคคีแม่นก่อ แม่นละครับเนาะ กราบขอบคุณนักๆ ขอบคุณหลายๆ เน่อ อันนี้จ้างฟ้อนนะครับ บริเวณลานด้านหน้า ด้านหน้าอนุสาวรีย์ครูบาต้านเจ้า มีเปิ้นฟ้อนนะครับเนาะ ฟ้อนถวายครูบาต้านเจ้า คณะแห่แม่ต๋าจ๊างก็บรรเลงกั๋นไปเรื่อยๆ นะครับ ทั้งเพลงแห่ เพลงจ๊า เพลงโวย อยู่ประตู๋หน้าวัดนะครับ ได้ยินเสียงแห่ เสียงก๊อง เสียงก๋อง เสียงแน ตังบ้านเฮาเมืองเหนือ บ้านเฮามนต์เสน่ห์ มนต์เมืองเหนือแต๊ๆ นะครับ ปี้น้องครับ ฟังแล้วก็เป๋นดีม่วนดีงัน บรรยากาศเมืองเหนือบ้านเฮานะฮะ มาแล้วครับ มาแล้ว อันนี้คือขบวนแห่ครัวตานนะครับ ปี้น้องห้วยต้มนะครับ เป๋นเก๊านะฮะเนาะ นำขบวนกั๋นมา โอ้ ขบวนยิ่งใหญ่อลังก๋านนะครับ ขบวนยาวเหยียดแห่เสียงก๊องเสียงก๋อง ปี้น้องชนเผ่า ปี้น้องตางพระบาทห้วยต้มนี่นะครับ ลูกศิษย์ลูกหาครูบาเจ้าศรีวิชัย ลูกศิษย์ลูกหาครูบาเจ้าอภิชัยขาวปี๋ ครูบาเจ้าจยวงศาเนาะนะครับ ปี้น้องเปิ้นแห่แหนกั๋นเข้ามานะครับ โอ้ นะฮะ ขบวนยาวเหยียดเลยครับปี้น้องครับ งานเฮามีเป๋นประจ๋ำทุกปี๋เน่อนะครับ งานจะมีตั้งแต่วันตี้ 1 ตี้ 2 ตี้ 3 เดือนมีนาคม จัดกั๋นเป๋นประจ๋ำทุกปี๋ ปี๋นี้บ่ได้มา ปี๋หน้าก็มาได้นะครับ มาร่วมมากิ๋นมาตานตวยกั๋นนะฮะ ครูบาเจ้าอภิชัยขาวปี๋นะครับ เป๋นลูกศิษย์ของครูบาเจ้าศรีวิชัยนะฮะ ได้ไปฝากเนื้อฝากตั๋วเป๋นลูกศิษย์ลูกหาของครูบาเจ้าศรีวิชัย ได้อุปัฏฐากครูบาเจ้าศรีวิชัย ครูบาเจ้าศรีวิชัยหื้อความเมตต๋าเอ็นดูครูบาขาวปี๋ ต๋อนนั้นยังเป๋นเด็กชายนะครับ ได้ไปขอเป๋นลูกศิษย์แม่จันตา แม่จันตาป้อเมา อันนี้เป๋นป้อเป๋นแม่นะครับ จื้อป้อเมา แม่จันตานะครับ เป๋นป้อเป๋นแม่ของครูบาเจ้าอภิชัยขาวปี๋ ต๋อนนั้นครูบาเจ้าอภิชัยขาวปี๋ก็ยังน้อยอยู่ มีจิตใจ๋ใค่บวช แม่จันตาก็นำไปฝากนะครับ นำไปฝากเป๋นลูกศิษย์ลูกหาครูบาเจ้าศรีวิชัย ก็เลยได้ไปอยู่วัดอยู่วาตั้งแต่บัดนั้นเป๋นต้นมานะครับ แต่ก๋านตี้ต้านได้บวชครองผ้าเหลืองก็มีมารผจญหลายครั้งหลายครานะครับ มีโดนกลั่นแกล้งต่างๆ นานา จ๋นครูบาเจ้าอภิชัยขาวปี๋ต้องหันไปนุ่งขาวห่มขาวแตนผ้าเหลืองนะครับ ถ้าท่านทราบประวัติ ฮู้ประวัติแล้วท่านจะเอ็นดู บางคนฟังแล้วก็น้ำต๋าไหล ใค่ฮู้ประวัติก็หื้อกดฟังซอนะครับ ฟังซอประวัติครูบาเจ้าอภิชัยขาวปี๋ได้เน่อนะครับ กดพิมพ์ลงในยูทูบก็ได้ พิมพ์กำว่าซอประวัติครูบาเจ้าอภิชัยขาวปี๋นะครับ ลำดับลำดาตั้งแต่ต้นจ๋นจบเลยนะครับ แล้วท่านจะฮู้ว่าประวัติครูบาเจ้าอภิชัยขาวปี๋นั้น ต้านเป๋นจาใด เป๋นใดต้านถึงนุ่งขาวห่มขาวนะครับ
ก็ขอขอบคุณเหมือนกั๋นนะ ครัวกิ๋นครัวตานป่าไผ่
อันนี้จะเป๋นขบวนแห่ต้นครัวตานนะครับ แห่ต้นครัวตานของปี้น้องคณะศรัทธาตังพระบาทห้วยต้มเฮา แล้วก็กะเดี๋ยวต๋อนภาคบ่ายนะครับ จะมีก๋านแห่สรีระร่างครูบาเจ้าอภิชัยขาวปี๋เน่อนะครับ ท่านตี้ฮับชม ท่านบางท่านปี๋ก่อนได้มา ปี๋นี้บ่ได้มาก็ดูตังนี้นะครับ ตังช่องลุงขี้เมาพระขี้เหล้าสามัคคีแห่งนี้เน่อ กะเดี๋ยวเฮาจะมีขบวนแห่สรีระร่างครูบาเจ้าอภิชัยขาวปี๋ตวยนะครับ มาแล้วครับ มาแล้ว นี่คือขบวนแห่ต้นครัวตานของปี้น้องคณะศรัทธาในเขตอำเภอจอมตองตี้ได้มาร่วมนะครับ นำโดยพระยาวิชัยนะครับ วัดห้วยม่วงใหม่เน่อ ปี้น้องตังแม่สอยนะครับ ปี้น้องจอมตอง ปี้น้องตังบ้านแปะ หลายๆ บ้านเลยนะครับ แทบว่าทุกหมู่บ้านเลยตี้ได้มาร่วมนะครับ ปี้น้องตังสบเตี๊ยะก็มา ปี้น้องจอมตอง แม่สอย หลายบ้านหลายจองครับ พระยาวิชัยครับ กราบไหว้สาเน่อครูบาเจ้านะครับ พระยาวิชัยก็ได้นำปี้น้องคณะศรัทธามาเป๋นขบวนใหญ่หลายคันรถนะครับ ขบวนครัวตานยาวเหยียดนะครับ ต้นครัวตานต้นใหญ่ต้นหลวง ปี้น้องแห่แหนกั๋นเข้ามาครับ
ผู้คนได้สาน้อมไหว้ ไหว้สาครูบาต้านไทย
ยอมือ 10 นิ้ว ก่ายคิ้วพนม ขอถวายบังคมยอยกข้างเจ้า ศิษย์พระพุทธายังเติมบ่เต้า นิ่งใจ๋หนุ่มเต้าฟ้ากษากันยง
สาธุ
ขอเป๋นภาระและอานิสงส์พี่น้องทุกคน หลายย้อนหลายบ้าน ขอหื้อสุขสำราญเหมือนฟ้อนไหลมา
ม่วนแต๊ๆ ฟังเสียงก้องเสียงกลอง ได้หันครูบาดอน ลูกหลานจะขอไหว้ ฮ้องครูบา ยาวิชัย ขอยกมือไหว้พระครูบาดอน วัด ผาหนามบ่หื้อหม่นบ่หื้อหมอง มีเจ้าครูบาดอน จะมากึ๊ดจะมาสร้างแตนครูบา ขาวปี๋บ่มีจะเป๋นวัดฮ้าง หื้อเจริญขึ้นอีกเต็มเด้อครูบาเด้อ
ครูบาเจ้าดอนได้ปันปอนปันสิ่ง
สาธุ
มาถึงช่วงภาคบ่ายนะครับ ภาคเจ๊าเปิ้นได้ทำพิธีก๋านนะครับ แล้วก็ภาคบ่ายเฮาจะเข้าสู่พิธีก๋านในก๋านแห่ครูบาเจ้าอภิชัยขาวปี๋นะครับ แห่สรีระร่างครูบาเจ้าอภิชัยขาวปี๋ ตี้สรีระร่างครูบาเจ้าบ่เน่าบ่เปื่อยนะครับ ประดิษฐานอยู่ในโฮงแก้ว ภาคบ่ายเฮาก็จะได้แห่ครูบาเจ้าแวดมณฑปนะครับ มีครูบาต้านเจ้านำขบวนหลายๆ ครูบาครับ ครูบาเจ้าดอนหรือว่าครูบาสุนทรอรรถการนะครับ พระครูสุนทรอรรถการเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทผาหนาม ท่านได้สืบฮีตตวยฮอยครูบาเจ้าอภิชัยขาวปี๋ นำปี้น้องคณะศรัทธาได้กึ๊ดได้สร้างวัดพระพุทธบาทผาหนามแห่งนี้หื้อเจริญรุ่งเรืองนะครับ หื้อนักศีลนักบุญได้เข้ามาฟังน้ำธรรมกำสอน เข้ามาสู่พระศาสนานะฮะ อันนี้ก็เป๋นขบวนแห่นะครับ แห่รอบมณฑปสามรอบนะครับ มณฑปครูบาเจ้าอภิชัยขาวปี๋ เพื่อจะเอาสรีระครูบาเจ้าไปประดิษฐานไว้อย่างตี้เดิมนะครับ ในมณฑป หื้อปี้น้องคณะศรัทธานักศีลนักบุญได้ไปไหว้ไปสา มากั๋นได้ตึงวันนะครับ ถึงแม้ว่าบ่ใจ้วันงานนะครับ ถึงแม้ว่าบ่ใจ้วันงาน เฮาก็มากั๋นได้ มากราบมาไหว้มาสาสรีระร่างครูบาเจ้าตี้บ่เน่าบ่เปื่อย ประดิษฐานอยู่ในโฮงแก้ว แล้วก็ปี๋นี้นะครับ เป๋นงานครบรอบมรณกาล 45 ปี๋ ครูบาเจ้าอภิชัยขาวปี๋ ท่านได้มรณภาพเมื่อวันตี้ 3 มีนาคม ปี๋พุทธศักราช 2520 นะครับ ตี้วัดท่าต้นธงชัย จังหวัดสุโขทัย ต๋อนนั้นครูบาเจ้าก็บ่ค่อยสบายนะครับ เกิดอาก๋านอาพาธเนาะ บ่ค่อยสบาย ก็อย่างว่านะครับ ครูบาเจ้าเปิ้นบอกว่าเป๋นต๋นนิมนต์นะครับ ศรัทธามานิมนต์ก็ตึงบ่ใค่ขัดใจ๋ศรัทธา ถึงแม้ว่าบ่สบายจะใดก็ต้องไปอยู่ เพราะจิตใจ๋ครูบาเจ้าเปิ้นมอบหื้อพระพุทธศาสนาอยู่แล้ว ครูบาต้านเจ้าก็ไปนะครับ พอไปถึง โอ้ ก็อย่างว่านะครับ ครูบาก็ได้มรณภาพลงในวันตี้ 3 นะครับ วันตี้ 3 มีนาคม ปี๋ 2520 นะครับ และครูบาเจ้าจยวงศานะครับ ครูบาเจ้าจยวงศาพัฒนา ครูบาเจ้าก็ได้ไปนำสรีระร่างครูบาเจ้าอภิชัยขาวปี๋ ปิ๊กมาสู่ยังวัดพระพุทธบาทผาหนาม แล้วก็ได้เก็บสรีระร่างครูบาเจ้าไว้นะครับ บรรจุอยู่ในโลงแก้ว สรีระร่างก๋ายบ่เน่าบ่เปื่อยตราบทุกวันนี้นะครับ มาแล้วครับผม กราบไหว้สา กราบไหว้สา สาธุ สาธุ สาธุเน่อ นี่คือสรีระร่างครูบาเจ้าอภิชัยขาวปี๋เน่อ ปี้น้องครับ เป๋นบุญบารมีตี้ได้หัน เป๋นบุญบารมีตี้ได้กราบได้ไหว้นะครับ นี่คือสรีระร่างครูบาเจ้าอภิชัยขาวปี๋นะครับ ร่างก๋ายสังขารบ่เน่าบ่เปื่อย บรรจุอยู่ในโฮงแก้ว หื้อหมู่เฮาได้ไหว้ได้สาครับ ขอเจิญปี้น้องมากราบมาไหว้มาสาได้เน่อ ตี้วัดพระพุทธบาทผาหนาม ตำบลป่าไผ่ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูนครับ มาร่วมทำบุญ มาร่วมไหว้ร่วมสาได้ทุกวันครับ ตางวัดก็ได้เปิดนะครับ ได้เปิดหื้อปี้น้องได้มาไหว้มาสา มาไหว้มากราบกั๋นได้ทุกวี่ทุกวันเลยนะครับ สำหรับงานเปลี่ยนผ้าครูบานี้ จะมีทุกวันตี้ 3 มีนาคมเน่อ ทุกวันตี้ 3 มีนาคม งานจะเริ่มตั้งแต่วันตี้ 1 ตี้ 2 ตี้ 3 แล้ววันตี้ 3 ก็จะเป๋นวันตี้เปิ้นเปลี่ยนผ้า แล้วก็วันแห่ วันงานจะอี้เลยนะครับ ปี๋หน้านะครับ ขอเจิญนะครับ มาร่วมทำบุญ จะมาเป๋นเจ้าภาพโฮงทานก็มาติดต่อได้ จะเอาต้นผ้าป่ามาร่วม มากิ๋นมาตานก็มาได้นะครับ มายังวัดพระพุทธบาทผาหนาม ตำบลป่าไผ่ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูนได้เลยนะครับ ไหว้สาบารมีครูบาเจ้าดอนนะครับ หรือว่าพระครูสุนทรอรรถการครับ สาธุ สาธุ สาธุครับ เจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทผาหนาม พระผู้ให้ พระผู้เจริญรอยต๋ามครูบาเจ้า ได้กึ๊ดได้สร้าง หื้อวัดวาได้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ขบวนแห่นะครับ มาเป๋นขบวนแวดมณฑปครูบาท่านเจ้า กราบขอบคุณทุกๆ ท่านตี้ติดตามรับชมนะครับ ประมวลภาพบรรยากาศ เมื่อวันตี้ 3 มีนาคม ปี๋ 2565 งานครบรอบมรณกาล 45 ปี๋ ครูบาเจ้าอภิชัยขาวปี๋เน่อ เข้ามาดูเข้ามาผ่อ ใผเป๋นใผอยู่ในคลิปนี้ ปี้หนานโจก็มา อาจ๋ารย์ธนวัฒน์ก็มา คณะแห่แม่ตาจ๊าง ปี้น้องคณะศรัทธา หลายๆ พื้นที่ กราบขอบคุณนักๆ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ทั้งป้อกำนันนะครับ ป้อกำนันสุกิจ ตุนวงศ์ตวยเนาะ รวมไปถึงท่านนายกเทศบาลหลายๆ ตี้หลายๆ ตาง ทุกหน่วยงานก็แล้วกั๋น ตี้มีส่วนร่วมในก๋านจัดงานในครั้งนี้นะครับ ทุกๆ ท่าน ทุกๆ ฝ่าย ตี้บ่ได้เอ่ยจื้อเสียงเรียงนาม บ่ได้เอ่ย บ่ได้อู้เถิงปี้น้องแหมหลายๆ บ้านหลายๆ จองตี้มาร่วมงานในครั้งนี้นะครับ มากั๋นหลายบ้านทุกทิศทุกทางครับ กราบขอบคุณนักๆ กราบขอบคุณหลายๆ เน่อ ชมบรรยากาศกั๋นไปนะครับ ใผเป๋นใผผ่อเน่อ บางท่านก็มาเซาะหาตั๋วเก่า ในนี้เฮามีตังใดหาอี้เนาะ ลุงขี้เมาได้ถ่ายรูปไว้ก่อ ถ่ายวิดีโอไว้ก่อ ลองเซาะผ่อลอ <laughs> นะครับ คนหลายแต๊หลายว่าครับ แต่ทุกคนก็มาตรการในการป้องกันก็คือใส่หน้ากากกั๋นอยู่แล้วนะครับ ฝากกดไลก์กดแชร์ครับ หื้อคนอื่นได้หันบรรยากาศจะอี้ ขอบคุณนักๆ ขอบคุณหลายๆ ได้บุญกุศลด้วยกั๋นเน่อ สาธุ สาธุ สาธุครับ